วันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมนะครับ โดยทฤษฎีบทนะครับกล่าวไว้ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกันถ้ามุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันแล้วส่วนโค้งที่รองรับมุมที่จุดศูนย์กลางนั้นจะยาวเท่ากัน โดยข้อนี้นะครับเราก็จะกำหนดมาว่า อ่ามุม ซี โอ ดับเบิลยู นะครับจะเท่ากับมุม ดี โอ จี เนื่องจากเขาพูดมาในทฤษฎีบทนะครับว่ามีมุมที่จุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากันนะครับ อ่าเราต้องการพิสูจน์ว่าส่วนโค้งที่รองรับนะครับจุดศูนย์กลางนั้นจะมีขนาดเท่ากันก็คือส่วนโค้ง ซี ดับเบิลยู นะครับและส่วนโค้ง ดี จี ดี จี ครับ ดังนั้นแล้วเราขั้นแรกนะครับเราก็เลยลากออกมานะครับเป็นส่วนของเส้นตรง ซี ดับเบิลยู และส่วนของส่วนของเส้นตรง ดี จี นะครับเพื่อที่เราจะ พิสูจน์ผ่านสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ โอเคขั้นต่อขั้นแรกนะครับเราก็จะ อ่า เราก็จะให้อะไรครับเราก็จะให้ ซี โอ เท่ากับ โอ ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ อ่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสองสิ่งนี้มันมันมีอะไรเหมือนกันครับมันก็คืออะไรสองสิ่งนี้ มันก็คือรัศมีใช่ไหมครับนั่นก็คือ รัศมี ยาวเท่ากัน อ่ะขั้นต่อมานะครับเราก็มีเรารู้อะไรอีกครับ เรารู้ว่าอ่า ซี โอ ดับเบิลยู เนี่ย จะเท่ามุม ซี โอ ดับเบิลยู เนี่ยจะเท่ากับมุม ดี โอ จี นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยเราต้องการทฤษฎีทฤษฎีบทนี้นะครับเราก็เลยสมมุติขึ้นมาดังนั้นแล้ว อ่ามันก็คือจากทฤษฎีบทที่กำหนดให้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะ อ่ารู้ว่าอะไร รู้ว่า ดี โอ เนี่ย จะเท่ากับ ซี โอ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือรัศมีเหมือนกันนะครับ รัศมียาวเท่ากัน ดังนั้นแล้วเราสรุปได้ว่าไหมเราสรุปได้ไหม เนื่องจาก อ่ะ ยาวเท่ากันแล้วยาวเท่ากันแล้วเป็นรัศมีแล้วเรามีมุมเท่ากันเนี่ยเราก็สามารถสรุปได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย สามเหลี่ยม ซี โอ ดับเบิลยู เนี่ย จะมีเท่ากันทุกประการนะครับกับสามเหลี่ยม ดี โอ จี นะครับ ดี โอ จี เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากด้านที่สมในกัน ของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากัน ทุกประการ จะมีความยาวเท่ากันโอเค โอเคนะครับ ดังนั้นแล้วก็คืออะไรเราก็สามารถสรุปได้นะครับว่า อ่าจะได้ อ่ะจะได้อะไรเราก็จะรู้ว่าสองอ่าสองสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับดังนั้นแล้วไอ้เส้นสีแดงเนี่ยก็จะมีความยาวเท่ากันถูกไหมครับนั่นก็คือ ซี ดับเบิลยู จะเท่ากับ ดี จี นั่นก็คือ <laughs> เขียนผิดบรรทัดนะครับไอ้นี้ ข้ามขั้นตอนไป ก็คืออันนี้นะครับ เมื่อกี้พูดพูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขียนเขียนผิดที่ โอเค ดังนั้นแล้วมาเรารู้ว่า ซี ดับเบิลยู กับ ดี จี เนี่ยมีความยาวเท่ากันแล้วนะครับ นั่นก็คือมันก็คือเส้นตรงที่เป็นคอร์ดของเส้นตรงนะครับ ซึ่งทำให้มีคอร์ดตรงนี้เนี่ยกับคอร์ดตรงนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ซี ดับเบิลยู กับ ดี จี เนี่ยมีขนาดเท่ากันถูกไหมครับ ดังนั้นแล้วพอไปแบ่งคอร์ดเนี่ยมันก็ทำให้คอร์ดเท่ากันด้วยนะครับ ดังนั้นจะได้ว่า อ่า จะได้จะได้ว่า อ่า ซี ดับเบิลยู เนี่ย คอร์ดของ ซี ดับเบิลยู เนี่ย ส่วนของส่วนโค้งของ ซี ดับเบิลยู เนี่ยจะเท่ากับส่วนโค้งของ ดี จี นะครับ โอเค แล้วก็พิสูจน์ตามตรงทฤษฎีบทนะครับ ส่วนโค้งที่รองรับจะมีขนาดความยาวเท่ากันนะครับ โอเคครับ